สวัสดีค่ะ พบกับพรพิมล ชาแนลนะคะ วันนี้ก็จะมาตำส้มตำนะคะตำส้มตำกินข้าวกลางวันกันนะคะ เตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยนะคะ มีเส้นมะละกอ น้ำปลาร้านะคะ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ แล้วก็มีมะนาว มะเขือเทศ แล้วก็พริกนะคะ กระเทียม กระเทียมเป็นกระเทียมกลีบเล็กนะคะ แล้วก็พริกแดงจินดา แล้วก็พริกแห้งนะคะ พริกแห้ง 3 เม็ด พริกแดงจินดาก็ 4 เม็ดนะคะ ค่ะ แล้วก็ไปเริ่มทำกันเลยนะคะ แล้วก็เอาพริกใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่พริกลงไป ใส่พริกใส่กระเทียมลงไปเลยนะคะ แล้วก็ตำให้ละเอียดนะคะ เดี๋ยวจะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปด้วยนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ นี่นะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปแล้วนะคะ แล้วก็ตำให้ละเอียดนะคะ เดี๋ยวขอตำพริกแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ ค่ะ พริกละเอียดแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นมะเขือเทศค่ะ ใส่มะเขือเทศลงไปเลย แล้วก็เราก็กดมะเขือเทศ อุ้ยกระเด็น กดมะเขือเทศนะคะ ไม่ต้องตำมากนะคะ กดให้น้ำมะเขือเทศก็ออกเนาะ จะได้อร่อยอร่อยนะคะ แค่นี้พอแล้วนะคะ แล้วก็ตามด้วยมะนาวนะคะ บีบมะนาว ใส่มะนาว 1 ลูกนะคะ เป็นมะนาวสดค่ะ ใส่เปลือกลงไปด้วยนะคะ จะได้หอมๆนะ ใส่เปลือกมะนาวลงไปด้วย แล้วก็ต่อด้วยน้ำปลาร้านะคะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยนะคะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่พริกแห้งเขาก็จะหอมนะคะ มีความหอม มะเขือเทศแล้วก็หั่น ถ้าลูกไม่ใหญ่มากแล้วก็หั่นเป็น 2 ชิ้นนะคะ ลูกหนึ่งก็หั่นเป็น 2 ชิ้น ชิ้นเขาจะได้พอดี พอดีคำเนาะ อร่อย จะทำให้อร่อยนะคะ ดูน่ากินนะคะ ดูน่ากิน แล้วก็ใช้กระเทียมกลีบเล็กนะคะ กระเทียมกลีบเล็กก็จะช่วยให้ส้มตำมีกลิ่นหอมนะคะ เดี๋ยวชิมรสกันนะคะ ชิมรสกัน น้ำส้มตำนะคะ ให้ดูน้ำส้มตำ นี่ค่ะ น้ำส้มตำยั่วๆเลยนะคะ น่ากินมากๆเลย วันนี้ก็ตำส้มตำแบบล้วนๆเลย ไม่มีหมูยอนะคะ ไม่มีหมูยอ ไม่มีกุ้งนะคะ แล้วจากนั้นเราก็ใส่เส้นส้มตำลงไป ใส่ลงไปแล้วก็คลุกเคล้านะคะ คลุกเคล้าตำเบาๆนะคะ ถั่วฝักยาวก็ไม่มี มะเขือเปราะก็ไม่มีนะคะ วันนี้ตำส้มตำแบบล้วนๆเลย แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เมื่อกี้บอกว่าจะชิม ก็ลืมชิมนะคะ เมื่อกี้เนี่ย <laughs> ลืมชิมนะคะ เดี๋ยวจะชิมตอนนี้ก็ได้นะคะ ชิมตอนนี้เลยก็ได้ เดี๋ยวตักน้ำขึ้นมาชิม นี่นะคะ แซ่บนัวเลยค่ะ กำลังดีเลยนะคะ รสชาติกำลังดีเลยนะคะ กลมกล่อมมาก รสชาติลงตัวมากเลยนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าอีกหน่อยเนาะ เมื่อกี้เส้นมะละกอเหลือนิดหน่อยนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลย สีสันส้มตำก็ประมาณนี้เลยนะคะ น่ากินมากๆเลยเนาะ น่ากินนะคะ น่ากิน สวยงามนะคะ สีสันสวยงาม นี่ค่ะ เครื่องไม่เยอะก็แซ่บได้นะคะ นี่เลย ส้มตำแซ่บๆนัวๆนะคะ แซ่บๆนัวๆนะคะ เดี๋ยวจะตักใส่จานนะคะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้ว วันนี้มีเมนูส้มตำนะคะ นี่ค่ะ ดูน้ำส้มตำ <laughs> น้ำส้มตำน่ากินมากๆเลย ตำได้ง่ายๆเลยนะคะ ทำไม่ยากนะคะ ทำไม่ยาก ส้มตำ ส้มตำรสแซ่บนะคะ นี่เสร็จแล้วค่ะ ส้มตำ ส้มตำแซ่บๆนัวๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพรพิมล ชาแนลด้วยนะคะ ส้มตำแซ่บๆนัวๆค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม